ฉันอยากเล่าหนีเที่ยว สวัสดีค่ะทุกคน ฉันอยากเล่า Channel นะจ๊ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้ทางเขื่อนนะคะ ปล่อยน้ำจากสปริงเวย์ค่ะ ภาพนี้สวยงามมาก หลังจากที่นี่เราจะไปไหนกันติดตามชมจ้า
ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่สวนลุงโชยนะคะ คลองมะเดื่อ นครนายก ทางมาถนนถนนที่จะเข้าคลองมะเดื่อนะทุกคน แบบว่าก็โหดร้ายเหมือนกันนะสำหรับแจ๊สซึ่งจริงๆแจ๊สเราอ่ะมันไม่ได้เป็นรถโหลดนะ แต่ว่าเออเราอ่ะใส่ยางแก้มเตี้ย มันก็เลยทำให้ดูเตี้ย แบบคือทางทรหดอะสำหรับสำหรับแจ๊สนะ ถ้าถ้าถามว่ามาได้ไหมก็มาได้ มันไม่ได้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันก็ถือว่าทรหดแหละ คือถ้ามาก็แนะนำเป็นกระบะก็ได้ หรือว่าเออเป็นรถเก๋งธรรมดาที่ไม่ได้โหลดจะดีมากนะ แล้วก็ตอนนี้เราได้ที่นอนแล้ว ที่นอนเราจะอยู่ริม ริมน้ำเลย เอ่อเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ซึ่งคนจะน้อยกว่าวันเสาร์ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะคนมันจะเยอะมาก แต่ว่าเรามาในวันเป็นวันอาทิตย์จันทร์ มันก็เลยคนน้อย แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าไม่มีคนนะ คือที่มันจะว่างตรงไหนอะเราต้องดูตอนเย็น เพราะว่าตอนนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ป่ะ คนที่เขามาเที่ยว เขาก็จะจอดรถกันอยู่ทั่วไป มันก็เลยจะทำให้ไม่รู้ว่าที่ตรงไหนมันว่าง ต้องรอเย็นๆหน่อย แต่ทีเนี้ยเราคุยกับพี่ที่ดูแลแล้ว เขาหาที่ให้แล้ว แล้วก็ขับไปจอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะแคมปิ้งจริงจังเลยนะ คือครั้งแรกของการ camping car มันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหม เดี๋ยวยังไงต้องไปคอยดูกัน ก็ตอนนี้เวลา สี่โมงสิบห้า รถยังเยอะอยู่เลย ก็เดี๋ยวรอให้รถซาซาลง เดี๋ยวเราค่อยไปจัดที่นอนกัน ก็เดี๋ยวพาดูโดยรอบไปก่อนเนาะ ห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำจะเป็นแบบว่าชักโครกนะ สองห้อง แล้วก็เป็นแบบนั่งยองสองห้องนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของซักล้างนะคะ แล้วก็เลยไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็น อ้าว เป็นห้องน้ำเหมือนกัน เป็นชักโครกนะ แต่แต่เหมือนว่าห้องน้ำเขาอ่ะ คืออาบน้ำได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีถัง ถังใส่น้ำอ่ะ ถังอาบน้ำอ่ะ ด้วย แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเหมือนกัน ห้องน้ำเหมือนกันนะคะ โอ้สรุปคือทั้งห้องน้ำทั้ง ทั้งห้องอาบน้ำอยู่ด้วยกันอะคือดีอะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูคร่าวๆก่อน น้ำเย็นมากเลยทุกคน อันนี้เป็นลำธารน้อย ที่จะไปไปถึงลำธารใหญ่ โอ้ยแต่น้ำแรงอยู่นะ เดินต้องให้มั่นคงนิดนึง ถ้าไม่มั่นคงก็เรียบร้อยเหมือนกันนะโอ้ยน้ำเย็นอะนะหนึ่งน้ำเย็น สองอากาศเย็น นี่ ที่จะไปลำธารใหญ่ ค่อยๆดูไปนะทุกคน ใจเย็นๆ
หลังจากที่ดูกันคร่าวๆก่อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมที่หลับที่นอนกันเลยจ้าวันนี้นะทุกคนเราใช้มุ้งหน้าต่างที่เป็นมุ้ง ดี ไอ วาย ที่เราทำเองนะ ทำจากมุ้งห้าฟุต มาตัดตัดเอา เพราะมันเป็นมุ้งเก่านะก็จะประหยัดเงินไปได้นิดนึงนะคะ ใส่ทั้งสองด้านเหมือนกันเลย สีสันก็จะได้แตกต่างจากคนอื่นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาเตรียมที่นอนจากพับเบาะกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็มาปูที่นอนกัน ของเราแค่ปูผ้ายางนะคะ แล้วก็ปูผ้าที่เป็นจริงๆมันเป็นผ้าห่มแหละ แต่มันหนาหน่อยก็เลยเอามาใช้ ลองนอน มันก็จะไม่ค่อยหนามากนะคะ ก็จะบางๆ ก็ลองดูก่อนค่ะ ถ้าไม่ดี นอนไม่สบายเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยเปลี่ยนกันใหม่เนาะ ติดไฟแสงสว่างแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับแคมป์ในคืนนี้กันหน่อยจ้า
ทุกคน เอ่อ ตอนนี้ เตรียมที่นอนเสร็จแล้ว ก็ ตอนนี้ข้างในมันจะรกๆหน่อยนะ ไม่ได้จัดอะไรเลยเพราะว่า เอ่อ มันอยู่ใต้ต้นไม้อะเราก็เลยไม่กางทาร์ปแล้วก็ยังไม่ได้กางโต๊ะอะไรเลย ก็เลยยัดทุกอย่างไปข้างในรถก่อน เออ อยากจะบอกว่าวิวดีมาก ข้างหน้าเราเนี่ย คือน่าจะได้ยินเสียงน้ำแหละ คือมันติดน้ำเลย แล้วก็แบบว่า คืนนี้รับรองว่าได้ยินเสียงน้ำทั้งคืนแน่ แล้วก็อากาศเย็นอยู่นะ ตอนนี้เวลา ห้าโมงสิบห้า ก็ อากาศเย็นอะ เย็นเลย และยิ่งน้ำยิ่งเย็นใหญ่เลย อยู่ใกล้น้ำด้วย วันนี้น่าจะนอนสบายนะทุกคน คือ คือต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นแคมป์แรกอะ แคมป์ แคมป์ campcar แรก แล้วก็ คือเตรียม tarp มาเตรียมอะไรมา แต่ก็ไม่ได้กางหรอก เพราะว่าเราไม่ได้ทำกับข้าวเยอะแยะอะไรประมาณนั้น ก็เลยยังไม่กาง แล้วบวกกับว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย คือเปิด พอเปิด เปิดประตูหลังไปอ่ะ มันก็ มันก็พอเป็นร่มเงาได้บ้าง แล้วก็บวกกับต้นไม้ข้างบนด้วย มันก็เลย ยังไม่จำเป็นต้องกาง tarp ก็ยังไงคืนนี้น่าจะ คืนนี้น่าจะ น่าจะ happy นะ คาดว่าฝนจะไม่ตก แล้วก็เต็นท์ข้างๆ ข้างๆเป็นเต็นท์ แล้วก็ อีกข้างหนึ่งเป็น เป็น campcar เหมือนเรา แต่ว่าเขาเป็นรถตู้ ก็มีเพื่อน มีเพื่อนค่อนข้างจะหลายคนอยู่วันนี้ ถึงจะเป็นวันอาทิตย์ก็เถอะ ก็ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเรา ไปดูกันเรื่อยๆแล้วกันว่า เออ เราจะทำอะไรที่นี่บ้างนะจ๊ะ ก็มื้อนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็เป็นมาม่า ใส่ผักใส่ไข่ทานง่ายๆเนาะ แล้วก็ที่นี่สวนลุงโชยนะคะ ก็ เอ่อ ค่าใช้จ่ายที่นี่ในการกางเต็นท์ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ เป็นเต็นท์อย่างที่เห็นอยู่นี้ หรือเป็นรถ ก็ราคาเดียวค่ะ หนึ่งร้อยบาท แล้วก็เขาไม่มีไฟให้ใช้นะคะ ยังไงเราต้องเตรียมไฟมาเองนะ แล้วก็เขาจะมีไฟตามทางให้นิดหน่อย แต่เขาไม่มีปลั๊กให้เราเสียบใช้อะนะ เราก็ต้องเตรียมมาเอง อันนั้นไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเนาะสำหรับทุกคนที่ กางเต็นท์บ่อยๆนะคะ ก็ วันนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ ก็เดี๋ยว กินข้าวเสร็จ เดี๋ยวอาบน้ำ ก็เดี๋ยวนอนเลยดีกว่า ทุกคนเมื่อกี้ไปอาบน้ำมา โหน้ำเย็นมากอ่ะ น่าจะเป็นน้ำจากลำธารหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นน้ำจากเนี่ย น้ำตกเนี่ย น่าจะอย่างนั้น น้ำเย็นสดชื่นมากทุกคน มีเพื่อนหลายคนเลย ฝั่งนี้ก็จะมีแบบ ฝั่งนี้ก็มีเยอะนะ แล้วก็ไปฝั่งที่เป็นห้องน้ำอ่ะ ก็มีเยอะ แล้วก็ในสวนก็เยอะ ไปห้องน้ำ ของเราอ่ะมันไกล มันไกลจากห้องน้ำใช่ไหม ก็เดินไปก็ต้องถือไฟไปด้วยนะทุกคน เขามีไฟทางให้จริง แต่ว่า เออ เราก็ต้องมีไฟไปด้วยอ่ะ ที่ห้องน้ำก็มีไฟนะ แต่เราก็ต้องถือไปด้วย เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง คนได้ยินเสียงไหมอ่ะ เสียงน้ำอ่ะ เสียงน้ำตกอ่ะ มันอาจจะไม่ชัดนะ แต่ว่า มันก็มีเสียง โอ้ เอาตรงตอนนี้ทาแป้งดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ หน้าขาวมากแค่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ใส่แว่นแล้วมองไม่เห็น แต่ก็อยากคุยไปด้วยอ่ะ เพราะว่า ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย หนึ่งทุ่ม โดยปกติเวลาเราอยู่บ้านเราก็นอนสองทุ่มอยู่แล้วใช่ปะ แต่ทีเนี้ยอยู่นี่ต้อง save แบต ต้อง save ไฟ เพราะว่า power bank ก็มีมาแค่ก้อนเดียว ก็เลย ต้อง save แบตไว้หน่อย แล้วก็ เดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้ ตอนเช้าพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเปิดประตูรถออกมา แล้วเราจะเจออะไรบ้าง แต่บอกเลยว่าวิวสวย วิวสวยมาก ตอนนี้ยังแบบตุ้มๆต่อมๆ คิดว่าน้ำจะขึ้นมาถึงรถไหมเนี่ย เห็นเมื่อกี้พี่เขาเดินมาเขาบอกว่า เขามาเก็บ เขามาเก็บแคร่กัน ประมาณว่า เก็บไว้ก่อนเผื่อฝนตก ถ้าฝนตกแล้วน้ำมันก็จะเอ่อขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาบอกว่าวันนี้ฝนไม่ตกหรอก เพราะว่า ดาวเต็มฟ้าเลยจ้า อาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามาแคมป์มันก็เนาะ มันไม่ได้เหมือน ไม่ได้เหมือนอยู่บ้าน ที่เราจะ save ได้ทุกอย่างเนาะ แต่ก็พยายาม พยายามแหละ อยากให้ อยากให้หลายๆคนน่ะ รู้ว่า เออ เวลามาแคมป์อ่ะ มันไม่ต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างก็ได้ มันแบบเอาสนุกสนาน เอาแบบมีชีวิตชีวาอะไรเงี้ย สไตล์เรามัน มัน มันประมาณว่าไม่ค่อยได้อะไรนักอ่ะ เออ วันนี้ของที่มาก็ไม่ครบนะ คือบางที บางที การเดินทางเนาะ มันก็ต้องมี มีความผิดพลาดบ้าง ให้เราได้เรียนรู้อะนะคะ แต่ก็อย่าผิดเยอะ ผิดเยอะเดี๋ยวมันจะเหนื่อยมาก วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว ก็เดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้ ก็จะนอนแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้ทั้งวันเลยออกจากบ้านตั้งแต่ เก้าโมงครึ่ง แล้วก็ไป ไปเขื่อนขุนด่านมา เพื่อไปเก็บภาพต้นคลิปมานั่นแหละ สวยมากนะคะ ตอนที่เขา ปล่อยน้ำ หลายคนอดควร เห็นหลายคนอดควรแหละว่า เอ้ย มัน รถติดมากอะไรประมาณเนี้ย วันนี้ไปมันก็ไม่ได้ติดนะ มันแต่มันจะติดตอนกลับ เพราะว่า ตอนกลับเนี่ย โอ้ทุกคนพอได้ภาพแล้วก็พากันกลับใช่ป่ะ มันก็เลยติด แค่นั้นเอง พอหลุดติดก็ติดแค่แบบช่วงสักกิโลหนึ่งมั้ง พอหลุดตรงนั้นมามันก็คือ หมดแล้วอะ แต่คนที่ไปสายอะบอกเลยนะว่าติดหนักมาก เห็นบางคนเลี้ยวรถกลับเลยอะ ขนาดใกล้จะถึงแล้วนะยังเลี้ยวรถกลับเลย ก็โอเค ทุกคนจะนอนแล้ว อากาศดีมากเลยนะ อากาศดีมาก ได้ยินเสียงแบบหลีหลิงเลไล ตลอดแล้วก็ เสียงน้ำไหล เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เห็นน้ำกันชัดๆแล้วนะว่า วิวข้างหน้าเนี่ยพอเปิดรถออกมาแล้วเนี่ยจะเจออะไรบ้าง มันไม่มียุงเลยนะทุกคน แต่ว่า นอนต้องปิดหลังคา ต้องปิดประตูลงมาเพราะว่า safe safe แหละ ไม่มีแต่เราก็ต้อง safe ไว้ ทุกคน <laughs> เราจะนอนแล้ว อารมณ์มันก็จะแบบ อึมครึมอึมครึมนิดนึง ก็เดี๋ยวยังไง พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้านะจ๊ะ Good night ฝันดีค่ะ สวัสดีทุกคน เช้าแล้วนี่คือบรรยากาศหน้า รถเรานะ ที่ เปิดประตูออกมาแล้วก็จะเจอแบบนี้เลยจ้ะ อากาศดีไหม น้ำลำธารไหล ตลอดทั้งคืน ได้ยินเสียงทั้งน้ำ ได้ยินเสียงทั้ง จักจั่นเลไล เริ่มมีคนตื่นมาทำกับข้าวบ้างแล้ว เป็นข้างๆ บรรยากาศดีมากทุกคน อากาศเย็นมาก เมื่อคืนแบบว่าเปิดพัดลมอ่ะ นิดเดียวไม่ได้เยอะ เบอร์หนึ่งด้วยซ้ำ อากาศยังหนาวเลยอ่ะ
เช้านี้เราต้มข้าวต้มกุ้ยกับยำไข่เค็มนะทุกคน ประเดิมแคมป์แรกด้วยกับข้าวง่ายๆไปก่อนนะ
ทุกคนน้ำเย็นมากเลย น้ำไหลแรงด้วย น้ำไหลเย็นเห็นตัวปลา เมื่อคืนนอนสบายมาก ดาวเต็มฟ้าพระจันทร์สวย อากาศดี ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงแล้วทุกคน เมื่อกี้กินข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อย ขอแช่น้ำสักแป๊บหนึ่ง ธรรมชาติบำบัดนะ อุ้ยปลาตอด ตอนนี้แดดอ่อนๆนะคะ ตอนเช้ารับวิตามินดีกันนะ ที่นี่ ถือว่าสวยเลยนะ สำหรับ สำหรับ สวนลุงโชยนะคะ ถ้าใครได้มาแถวคลองมะเดื่อนะ ถ้าไม่ได้ข้ามคลองไปคลองสองอะไรอย่างเงี้ย ก็แวะมาที่นี่ก่อนได้ ค่อนข้างใกล้ชิดธรรมชาติเลย วิวกลางเต็นท์นี่คือติดธรรมชาติจริงๆ เพราะว่าก่อนที่เราเข้ามาตรงเนี้ยเราก็แวะหลายที่นะ เขาก็จะมีซุ้มตามริมริมริมลำน้ำอ่ะ คือพอพอเวลากางเต็นท์อ่ะ มันจะไม่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติขนาดนั้นไง ก็เลยเลือกมาที่นี่ ไม่ผิดหวัง ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงมากนักนะคะ ที่คนดูแลก็ใจดีมาก ก็ยังไง เดี๋ยวเราเล่นน้ำก่อนนะ เดี๋ยว เอ่อ คลิปหน้าเราจะพาไปไหนกัน หรือเราจะพาไปทำอะไรกัน อย่าลืมติดตามเรานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปที่ลงนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ ไปก่อนแล้ว เล่นน้ำก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน